สวัสดีครับผมพยัพ คำพันธุ์ครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโทนบางแคนะครับ ซึ่งทำหนังสือนะครับพระเครื่องร้อยล้านยอดนิยม นะครับ ซึ่งว่าหนังสือเล่มนี้ได้รวบรวม เหรียญพระคณาจารย์ที่โด่งดังนะครับตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ถือว่า เป็นหนังสือเล่มครูเล่มหนึ่ง อย่างน้อยสุดเนี่ยหนังสือนี่ครับ เป็นตำราชิ้นที่หนึ่งนะครับที่เราควรจะเรียนรู้ แล้วข้อมูลต่างๆของโทนบางแคเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลอย่างชัดเจนนะครับในตามประวัติความเป็นมาของแต่ละเหรียญครับในมุมมองจริงๆครับคุณโทนบางแคเนี่ยครับได้รวบรวมเหรียญพระคณาจารย์นะตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะครับเอาเหรียญแท้ๆสวยๆมาลงขายในเล่มเล่มนี้ครับผมถือว่าครบถ้วนกระบวนความครับผมเชื่อว่าเป็นหนังสือเล่มครูเล่มหนึ่งนะครับได้ทั้งวิชาได้ความรู้ได้รู้รูปลักษณ์ของเหรียญต่างๆนะครับว่าแต่เหรียญแต่ละประเภทมีความเป็นมาอย่างไรรอยตัดรอยเชื่อมรอยต่างๆเลยครับมันมีอยู่ในนี้หมดอยู่หมดครับไม่ควรพลาดเลยครับนะฮะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องทุกคนที่สะสมเรื่องพระเครื่องแล้วควรจะเรียนรู้ครับหนังสือนะครับที่ดีมันมีน้อยครับจริงๆปกติแล้วนะครับคนที่ทำหนังสือเนี่ยนะฮะ จะไม่ค่อยเป็นพระ นะครับแล้วคนที่เล่นพระจริงๆก็ไม่ค่อยได้ทำหนังสือ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโทนบางแคเนี่ยครับ เป็นนักวิชาการคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ชำนาญการ แล้วก็เป็นกรรมการตัดสินของสมาคมพระเครื่องบูชาไทยผมเชื่อเหลือเกินไม่ผิดหวังแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้ครับ